ปลวกเมื่อขึ้นไม้แล้วนะครับจะสร้างความเสียหายให้กับไม้ทุกชนิดเพราะว่าปลวกจะเข้าไปกัดกินไม้นะครับและในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel จะมาแนะนำสูตรใหม่ในการกำจัดปลวกนะครับปลวกไม่ได้ขึ้นแต่ไม้นะครับยังขึ้นทุกอย่างเลยครับ บางครั้งนะครับปลวกก็ทำให้เสียหายหมดเลยนะครับในวันนี้ผมจะพามาดูสูตรง่ายๆสูตรใหม่ในการกำจัดปลวกนะครับไม่เป็นอันตรายต่อเราปลอดสารพิษทำง่ายใช้สะดวกเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ สูตรง่ายๆใช้สะดวกและยังปลอดสารพิษด้วยนะครับในการกำจัดปลวกสูตรใหม่นะครับโดยวันนี้ผมจะใช้น้ำส้มสายชูเกลือป่นนะครับและน้ำยาล้างจานน้ำยาล้างจานช่วยในการกำจัดปลวกได้อย่างไรน้ำยาล้างจานนะครับจะมีความเหนียวและน้ำยาล้างจานนี้นะครับยังสามารถกำจัดมดกำจัดปลวกได้ดีเลยครับน้ำยาล้างจานช่วยกำจัดปลวกได้อย่างไรน้ำยาล้างจานนี้นะครับจะมีความเหนียวและน้ำยาล้างจานจะไปช่วยจับตัวปลวกนะครับเมื่อความเหนียวไปจับตัวปลวกในการใช้ส่วนผสมทั้งสามอย่างนี้นะครับจะเข้ากันได้ดีและในวันนี้นะครับเราจะมาดูสูตรง่ายๆในการกำจัดปลวกกันเลยครับขั้นตอนแรกนะครับเราจะเตรียมภาชนะเพื่อผสมก่อนนะครับโดยการใช้น้ำเปล่าประมาณครึ่งลิตรนะครับเทใส่ลงในภาชนะเลยครับ และเราจะมาใช้เกลือป่นนะครับประมาณสามช้อนโต๊ะนะครับ เกลือนะครับถ้าเราใช้มากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับเพราะว่าเกลือนี้นะครับเมื่อปลวกโดนเข้าไปแล้วปลวกจะขาดน้ำนะครับและปลวกจะตายในที่สุดนั่นเองครับและส่วนผสมอย่างต่อไปนะครับคือน้ำส้มสายชูน้ำส้มสายชูนี้นะครับเราใช้ปริมาณเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีเหมือนกันกับเกลือนะครับเมื่อปลวกโดนน้ำส้มสายชูเข้าไปจะตายเร็วขึ้นครับโดยการใช้น้ำส้มสายชูนะครับประมาณสามช้อนโต๊ะเท่ากันครับ และส่วนผสมอย่างสุดท้ายจะไปช่วยจับตัวปลวกเมื่อปลวกโดนความเหนียวของน้ำยาล้างจานเข้าไปนะครับปลวกก็จะตายเหมือนกันนะครับโดยการใช้น้ำยาล้างจานประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วเราคนทุกอย่างให้เข้ากันอีกทีก่อนจะนำน้ำยาตัวนี้นะครับไปกำจัดปลวกนะครับ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะครับเราจะเทใส่กระป๋องป๊อกกี้หรือว่าถังฉีดพ่นก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปกำจัดปลวกด้วยน้ำยาสูตรใหม่สูตรนี้นะครับปลอดสารพิษปลวกจะตายในทันทีเลยครับตามไปดูกันเลยครับ เมื่อเราเจอทางเดินของปลวกแบบนี้นะครับเราใช้น้ำยาสูตรนี้นะครับฉีดพ่นเข้าไปเลยครับน้ำยาสูตรนี้นะครับซึ่งเป็นสูตรใหม่นะครับน้ำยาสูตรนี้นะครับซึ่งเป็นสูตรใหม่จะซึมเข้าไปสู่หลังของปลวกหรือว่าทางเดินของปลวกแบบนี้นะครับเมื่อปลวกโดนน้ำยาแล้วนะครับปลวกจะตายในที่สุดครับและปลวกจะไม่กลับมาสู่ตรงที่เดิมอีกต่อไปเลยครับเห็นไหมครับน้ำยาจะซึมเข้าไปสู่ด้านในเกลือซึ่งมีส่วนผสมอยู่ในนี้นะครับเกลือเมื่อปลวกโดนเข้าไปแล้วนะครับปลวกจะตายในทันทีและปลวกจะขาดน้ำนั่นเองครับ ขนาดรูปปูนปั้นนะครับปลวกยังขึ้นเลยครับเราใช้น้ำยาสูตรนี้นะครับฉีดพ่นไปเลยครับ น้ำยาสูตรนี้นะครับสามารถซึมเข้าไปสู่รังปลวกได้ครับและเมื่อปลวกโดนน้ำยาเข้าไปนะครับปลวกก็จะถึงตายได้ครับเห็นไหมครับฤทธิ์ของน้ำยาทำให้ดินที่เป็นรังปลวกหรือทางเดินของปลวกนะครับละลายในทันทีเลยครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าจะมีปลวกอยู่ด้านในหรือเปล่านะครับเห็นไหมครับ ปลวกอยู่ด้านในเราใช้น้ำยาสูตรนี้นะครับฉีดพ่นปลวกจะตายในทันทีเลยครับ ลองซูมเข้ามาดูตรงนี้ครับ เห็นปลวกไหมครับปลวกตายในทันทีเมื่อโดนน้ำยาของเราเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการกำจัดปลวกที่ขึ้นไม้ตรงบริเวณนี้ให้ดูนะครับ ผมจะยกไม้ชิ้นนี้ออกนะครับและไปทำการกำจัดปลวกด้านล่างกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเคาะดูนะครับว่าไม้ดุ้นนี้นะครับจะมีปลวกอาศัยอยู่หรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับมีปลวกอาศัยอยู่ด้านในเลยครับ ปลวกกัดกินไม้เห็นไหมครับจนพุนแบบนี้เลยครับวิธีการกำจัดปลวกง่ายๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ เมื่อปลวกเข้าทำลายไม้ของเรานะครับเราใช้น้ำยาสูตรนี้นะครับฉีดพ่นไปเลยครับ ปลวกจะตายในทันทีเลยครับ เห็นไหมครับ ปลวกจะตายในทันทีเมื่อโดนน้ำยาเข้าไปนะครับ และคลิปนี้นะครับ ผมว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากน้ำยาสูตรนี้นะครับ ในการกำจัดปลวกดูสิครับ ปลวกโดนเมื่อไหร่นะครับ ปลวกจะตายในทันทีเลยครับ และคลิปนี้นะครับ ถ้าทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ สูตรใหม่ในการกำจัดปลวก เมื่อปลวกโดนเข้าไปแล้วนะครับ ปลวกจะตายในทันที ทุกท่านดูตรงนี้เลยครับ เห็นไหมครับ ปลวกเมื่อโดนน้ำยาเข้าไปนะครับ ตายในทันทีเลยครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ จากวิถีไทย p.channel ครับผม สูตรใหม่ในการกำจัดปลวก เมื่อเห็นปลวกที่ไหนนะครับ เราทำน้ำยาสูตรนี้ขึ้นใช้เองเลยครับ ปลวกจะตายในทันทีเลยครับ